น้องสาวไทยท่านนี้นะคะ เธอมาเล่าให้ฟังเธอบอกว่า เมื่อสามปีที่แล้วนะคะ เธอ
请注意，
กลับบ้านที่เมืองไทยนะคะคือสาวท่านนี้เธอแต่งงาน
你已进入监控区。
กับหนุ่มต่างชาตินะคะ มีลูกด้วยกันสองคน แล้วทีนี้ ปิดเทอม เธอก็เลยจะพาลูกไป ที่เมืองไทย แต่ว่าสามีบอกว่าติดงานไปด้วยไม่ได้นะคะ โอเค เธอก็ไม่ได้ว่าอะไรอีกอย่างหนึ่งดีใจที่จะได้ ไปเยี่ยมพ่อแม่ญาติพี่น้องที่เมืองไทยนะคะ หลังจากที่ไปนะคะ ทุกอย่างก็ก็ก็ราบรื่นนะคะ ก็โทรคุยกันกับสามีวิดีโอคอลคุยกันนะคะสองวันครั้งหนึ่งนะคะ ก็ไม่ได้คอลกันทุกวัน แล้วทีนี้พอเธอกลับมา ที่บ้านที่ต่างประเทศนะคะ ทุกอย่างก็ราบรื่นนะคะ ลูกก็ไปโรงเรียนนะคะ เธอก็ ไปส่งลูกที่โรงเรียนนะคะ กลับมาบ้านก็มาทำความสะอาดบ้านนู่นนี่นั่น บังเอิญว่า เธอไปเจอ กางเกงในของผู้หญิงนะคะ ซุกอยู่ใต้ที่นอน คือเธอจะเปลี่ยนผ้าปูที่นอนนะคะ ก็ก็เลยยกที่เอ่อที่นอนขึ้นก็ไปเห็น ซึ่งเธอโมโหและตกใจมากนะคะ แล้วทีนี้พอกลับมาสามีกลับกลับจากที่ทำงานมา เธอก็เลยถาม อันนี้ของใครนะคะ ซึ่งมันเป็น จีสติง เธอไม่เคยใส่เลยนะคะ สามีก็บอกก็ของคุณไง คุณลืมแล้วเหรอนู่นนี่นั่น เธอก็เลยแย้งไปว่าเธอไม่เคยใส่ จีสติง สามีก็ก็แถไปเรื่อยนะคะ ซึ่งณเวลานั้น เธอไม่อยากมีปัญหานะคะ ไม่อยากมีปัญหา ก็ไม่อยากให้ครอบครัวมีปัญหา ไม่อยากทะเลาะกัน เธอก็เลยเก็บ เก็บความน้อยใจ เก็บความสงสัยนี้ไว้ในใจนะคะ แล้ว ก็พยายามตามสืบนะคะ เช็คจากมือถือ เช็คจาก เอ่อ เขาเรียกอะไรอะคอมพิวเตอร์ของสามี ก็ไปเจอว่าเขาแอบนัดผู้หญิง ซึ่งซึ่งเป็น sideline นะคะ ไม่ใช่ผู้หญิงนั่น ซื้อเขามาตอนตอนที่ช่วงเธอไม่อยู่นะคะ เธอก็เลยถามตัวเองถามใจตัวเองว่าจะโกรธสามีดีไหมหรือไม่โกรธดี แต่ว่า เธอมีความรู้สึกว่าทำไมเขาไม่ไปที่อื่นนะคะทำไมเขาพาผู้หญิงคนนั้นมาที่บ้าน นะคะ ซึ่งมานอนเตียงที่เป็นเตียงของเธอกับเขา เหมือนไม่ให้เกียรติเธอนะคะ เธอก็เก็บความน้อยใจนี้มาเรื่อยมานะคะ แล้วทีนี้ ในปีถัดไป เธอก็ ชวนเขาไปเที่ยว
请注意，你已进入监控区域。
สเปนนะคะเขาก็บอกเขาไม่ว่าง เธอก็เลยถามว่าทำไมไม่ว่างนะคะ ซึ่ง ซึ่งเธอบอกว่าเธอจะไปคนเดียว ไม่เอาลูกไปด้วย เธอก็ สามีก็ไปส่งขึ้นสนามที่สนามบินนะคะ ซึ่งพอหลังจากที่สามีกลับมาแล้ว เธอก็เลยเรียกแท็กซี่ เธอไม่ได้ไปนะคะ เธอแกล้งบอก แล้วกะว่าจะตามสืบนะคะ แล้วในที่สุดสามีก็พาลูกนะคะ ไปไว้กับญาตินะคะสองคืน ซึ่งเธอมาอาศัยอยู่กับเพื่อนคนไทย ซึ่งบ้านไม่ห่างกันนะคะ ก็ แอบดูพฤติกรรมของสามีนะคะในที่สุดเขาก็พาผู้หญิงอีกคนหนึ่งเข้ามา พอเธอเห็นนะคะเธอก็เลยไปเคาะประตูบ้านนะคะกดกริ่งเรียกเขาผู้หญิงคนนั้นก็ลงมามาเปิดประตูให้ อ่าซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ไม่รู้นะคะว่าเธอเป็นใครก็ถามเธอว่ามาหาใครเธอก็ไม่สนไม่ตอบอะไรนะคะก็เดินเข้ามาในบ้านแล้วก็ตะโกนโวยวายโหวกเวกสามีลงมานะแบบหน้าซีดมากเขาใส่แต่กางเกงบ็อกเซอร์นะคะลงมาหน้าซีดมากนะคะแล้วก็บอกผู้หญิงคนนั้นบอกรีบออกไปนะคะผู้หญิงคนนั้นก็เก็บเสื้อผ้าเก็บอะไรแล้วก็ออกไป เขาตกลงคุยจะคุยกันกับเธอบอกเธอใจเย็นๆนะคะแต่เธอไม่ใจเย็นเธอบอกว่า เมื่อสามปีที่แล้วฉันเห็นกางเกงในคุณก็โกหกฉันมาครั้งนี้ เราหย่ากันนะคะหลังจากนั้นเธอก็เลยตัดสินใจ ฟ้องหย่านะคะฟ้องหย่าสามีก็แบ่งสมบัติแบ่งอะไรไปลูกอยู่ในความดูแลของเธอนะคะซึ่ง ซึ่งหลายคนเพื่อนๆของเธอต่างบอกว่าให้อภัยสามีเธอเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเขามาทำงาน สามีก็ไปซื้อกินเอาไม่ได้เลี้ยงเป็นตัวเป็นตนแต่เธอนะคะในความรู้สึกของคนเป็นเมียคือถ้าจะซื้อกินเธอไม่ว่าแต่ต้องไปที่อื่นไม่ใช่พาผู้หญิงคนนั้นมาที่บ้าน ของครอบครัวแบบนี้เธอรับไม่ได้นะคะเธอก็เลยอยากฝากผู้หญิงไทยหลายๆคนนะคะ การให้อภัยมันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ ในเมื่อทำผิดครั้งหนึ่งมันต้องมีครั้งที่สองแน่นอนนะคะแล้วเธอก็ต้องอยู่ในความหวาดระแวงความสัมพันธ์ในความหวาดระแวงตลอดเวลานะคะกว่าจะมาเจอเอ่อที่มันคาราคาซังมาเรื่อยนะคะซึ่งในใจไม่เต็มร้อยแล้วหลังจากที่เจอเมื่อสามปีที่แล้วนะคะก็ ถ้าใครไม่เจอก็คงจะไม่รู้เธอบอกแบบนี้นะคะป้าแก้วก็เลยนำเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะถ้าถามป้าแก้วนะว่าเจอ ชั้นในของผู้หญิงในบ้านจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> นะคะไม่รอให้ให้ให้ล่วงเลยผ่านไปนานนะคะเคลียร์มันตรงนั้นวันนั้นให้จบวันนั้นเลย